และในวันนี้ผมก็ได้เพิ่ม shop ที่สามารถซื้อ Lucky Block ใหม่ได้ ซึ่งแต่ละอันนั้นมันก็จะให้ไอเทมใหม่และอีเวนต์สุดโหดต่างๆ ซึ่งมันจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราไปที่เริ่มเกม Minecraft มันเองนะครับ ซึ่งสำหรับอย่างแรกเลยครับผม เราจะต้องต่อยม็อบนั่นเอง ถามว่าทำไมใช่ไหม ต่อยไปหนึ่งทีครับนี่ เวลาที่เราต่อยม็อบเนี่ย มันจะ drop เป็นเงิน lucky block นะครับผม อ่ะเก็บมาก่อนเลยฮะเจ้าวันนี้ เราต้องการสักประมาณแบบว่าห้าเหรียญนะฮะ แล้วก็เราต้องการกระจกเนี่ยอีกสี่บล็อกนั่นเอง เพื่อ craft เป็น shop lucky block นั่นเองครับผม เอาละอย่างรวดเร็วนะครับ ขอทรายสี่บล็อกครับผม โอเคเรียบร้อย ทีนี้ก็ขุดหินนั่นเองฮะ และก็ทำเป็นเตาเผา ยัดทรายเข้าไปเผาเลยฮะ มา ทีนี้เนี่ยเหลือแค่รอ พอกระจกเผาเสร็จก็ถึงเวลา craft แล้ว วางเงิน lucky block เนี่ยเป็นตัวบวกแบบนี้นะครับ กระจกเข้าหอม เราก็ได้เป็น lucky shop นั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวลองคลิกขวาดูนะครับ จัดไปครับผมนี่ ทีนี้มันก็จะเป็นแบบ shop อยู่ในแชทนี้นั่นเอง จะมีสองฝั่งนะครับ อันนี้คือไม่ใช่ lucky block ส่วนอันนี้เนี่ยเป็น lucky block ใหม่นั่นเอง เริ่มจากของฟรีก่อนเลย เป็น lucky block credit card แต่ลองซื้อดูดิ โอ้คุณผู้ชม ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นแถบบอกเงินนั่นเองฮะ ซึ่งตอนนี้เรามีเงินแค่หนึ่ง พอเราต่อยปุ๊บอ่ะ เราก็จะได้เพิ่มแบบนี้เลยนั่นเองฮะ ซึ่งอย่างต่อไปเนี่ย อันนี้ใช้สาม lucky block ไหนลองซื้อมาดูดิ โอ้ เป็นที่ขุดนะครับผม โอ้ เวลาขุดเนี่ย มันก็จะได้เป็นเงิน lucky block นั่นเอง เอาล่ะ อย่างนี้ก็ขุดไปดิครับ ได้มา สามสิบนะครับผม ไหนดูสิสำหรับ lucky block แรกเนี่ย เป็น lucky block ดินนั่นเองฮะ ใช้ ยี่สิบครับผม ซื้อได้ฮะเจ้าวันนี้ ได้มาแล้วคุณผู้ชม ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเราวาง lucky block นี้บนบล็อกอิฐโคลนนะครับ มันก็จะ drop ไอเทมใหม่ แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย สมมติผมวางบนบล็อกอื่นใช่ไหม เวลาที่เราขุดนะครับ มันก็จะ drop เป็นแบบสุ่มเหตุการณ์ต่างๆครับผม อย่างอันนี้ได้มาเป็นเงินนะครับปุ๊บอู้ห้าสิบเลยเหรอ ขอซื้อเพิ่มสองบล็อกนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ได้เป็นอะไรครับ อุ้ย เงินอีกแล้ว เอาอีก เอาอีก สุ่มไปดิครับ โอ้โห โชคดีจัดครับผม ซึ่งเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย โอ้โหกำลังจะพูดเลยครับ มันมีเป็นสิบเหตุการณ์เลยนะครับผม อย่างอันนี้เนี่ย ผมก็เจอเหตุการณ์ที่มันโชคร้ายฮะ ไหนสุ่มเพิ่มสิ อันนี้ครับผม ขุดไป อุ้ย เป็นบ้านดินอย่างนั้นเหรอ ไหนดูด้านในหน่อยครับ มีอะไรครับผม อุ้ย sapling เพียบเลย เก็บมาก่อนละกันนะฮะ โอเค มันจะมีอะไรแย่กว่านี้อีกไหมเนี่ย ขุดไปครับ อุ้ย ได้ไม้ จัดว่าแจ่มนะครับ อันนี้ได้อะไร knockback stick ครับผม ซึ่งทีนี้เรามาลองซื้ออย่างต่อไปเลยดีกว่า เป็น lapis lucky block นะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ซื้อมาเลยครับผม เอาล่ะ มันจะดีหรือเปล่านะ วางไว้ตรงนี้เลยครับ อ๋อ ใช้ที่ขุดหรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ยคุณผู้ชม ได้ได้ได้มันเป็นระเบิดเหรอ โอ้โห อะไรวะครับเนี่ยจัดว่าอันตรายดีเหมือนกันนะซึ่งทีนี้เราต้องการบล็อกโคนครับผมเอาล่ะเพื่อจะได้ไอเทมใหม่นั่นเองฮะวางโคนกับข้าวแบบนี้นี่ไงแพ็คมัดนะครับผมอ่าผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันกับ lucky block ดินนะครับและทีนี้เวลาที่ผมทุบเนี่ยมันก็จะได้เป็นอุ้ยดาบครับผมดาบดินอย่างนั้นเหรอลองเก็บมาดูดิ ซึ่งความสามารถพิเศษเนี่ยกด shift เพื่อยิงพลังได้นะครับและคลิกขวาเนี่ยเป็นการเสกดินนั่นเองไหนลองดูดิชื่อปูคุณผู้ชมเหมือนเราบินได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอโคตรเจ๋งนะครับซึ่ง กด shift ปุ๊บโอ้โหนี่ไงคือถ้ามาโดนม็อบเนี่ยมันน่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นฮะวิน้องกบขอลอง test ได้ไหมกด shift ไปครับอุ้ยเสกกลายเป็นดินเลยเหรอ โหดเกินโอ้โหคุณผู้ชม แล้วภูเขานั้นมันอะไรวะน่ะ ดูดิคุณผู้ชม เป็นวิวที่สุดยอดเลย เอาเป็นว่าทีนี้เรามาเปิดต่อดีกว่าเผื่อได้ของดีนะครับปุ๊บอ่าอันนี้ได้ตังค์ก็ผมเปิดอันนี้ไปอุปกรณ์ฮะ มีอะไรอีกไหมกล่องไอ้นี่นี่ว่ะกล่อง starter pack อะตอนนี้ของผมเริ่มเยอะแล้วนะอีกบล็อกหนึ่งฮึบโอ้โห creeper อุ้ยอะไรเนี่ยซ้อนกันมาครับเจ้านี้เปลี่ยนกลายเป็นดินครับผมเป็นพลังที่โกงจะจัดอ่านี่ดีกว่า lapis นะครับขุดไปครับผมอุ้ยชุดกอเหล็ก ใส่เลยดิเพื่อความปลอดภัยนะครับซึ่งสำหรับ lapis lucky block เนี่ยเราต้องวางบนชั้นหนังสือนะฮะอ๋อเดี๋ยวก่อนนะหมู่บ้านนี้มันจะมีของที่เราต้องการหรือเปล่าชั้นหนังสือชั้นหนังสือผมว่าไม่มีว่ะแต่มีเป็น blacksmith แทนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง craft ครับผมมา sugar cane และก็น้องวัวสับไปเลยครับผู้ชมขอหน่อยวิแต่ damage เนี่ยค่อนข้างแรงเหมือนกันนะเอาล่ะคุณผู้ชมเจ้าวันนี้ได้ชั้นหนังสือแล้วครับแล้วก็วางไว้ตรงนี้เลยครับผม lucky block นะครับทีนี้ลองขุดดูครับผมอุ้ยอะไรวะเนี่ยเป็นหนังสือเหรอ หนังสือเวทมนต์คุณผู้ชมคลิกขวาเพื่อยิงพลังได้นะครับกด shift เพื่อยิงพลังเหมือนกันแต่เหมือนจะเป็นแบบคนละแบบอะลองไก่ iron golem แล้วกันเจ้านี้ครับผมคลิกขวาไปครับวู้เป็นพลังเวทครับผม <laughs> วิลอยได้อะแล้วก็โดน damage ไปด้วยนะครับตกลงมาปุ๊บไม่เป็นไรกด shift อะโอ้โหอันนี้เหมือนจะเป็นแบบ damage นะฮะอือหือ ไอ้นี่โดนหนักเลยครับผมวู้เรา combo กันได้ด้วย ลองคลิกขวาหน่อยครับน้องหมูบินได้ครับผม แล้วถ้าผมยิงนี้ใส่แก่เนี่ยตายเลยปะนี่ค่อนข้างแรงเลยอะถึงเวลาเปิด lucky block นะครับเพราะเราได้ไอเทมมาแล้วไหนดูดิอู้เป็น beacon เหรอแล้วก็ได้ตังค์ครับผม โอเคต่อเลยต่อเลย อันนี้ได้เป็นอะไรหนังสือ enchant ครับ จะมีอะไรอีกไหมนะวางไปครับอันนี้ครับผมได้เหมือนเดิมเลย อันนี้ล่ะโอ้โหนี่ไงไอ้ระเบิดนะครับ โคตรแรง ซึ่งผมว่าเราต้องลองซื้อนี้ว่ะ Emerald Lucky Block นะครับราคา สองพันห้าร้อย ครับผมซื้อมันเลยเอาล่ะได้มาแล้วฮะ ถ้าจะได้ไอเทมใหม่เนี่ยต้องวางบนบล็อก Emerald นะครับผมอ๋อเดี๋ยวก่อนนะ มีให้แลกง่ายๆไหมอะลุงลุงแลกอะไรเนื้อซอมบี้นี่ดีกว่าลุง farmer นะครับเอ้าเดี๋ยวลุงเผาต้นไม้เหรอหรือไม่ใช่วะโอ้นี่ไงเอาข้าวมาแลกกันดีกว่าฮะจัดมาเลยครับผมเอามาแบบเยอะๆเลยอะ ได้หรือเปล่านี่ไงครับได้แล้ว ครับเป็นบล็อกแบบนี้นะครับวางไว้ตรงนี้ครับผม lucky block แล้วก็ขุดกันเลยอู้เป็นแบบว่าดาบเหรอโอ้โหดูสุดยอดเหมือนกันนะความสามารถก็คือคลิกขวาเพื่อยิงระเบิด villager และกด shift เนี่ยเป็นการยิงลำแสงนั่นเองฮะโอเคคลิกขวาก่อนนะระเบิด villager โอ้โหคือมันเป็นลุง villager เนี่ยลอยแล้วก็ระเบิดนะครับอะไรวะเนี่ยกด shift ปุ๊บอู้ตายเลยครับผม เป็นพลังที่แปลกๆดีเหมือนกันอ่าทีนี้เนี่ยถ้าเปิดเฉยๆล่ะมันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับลองดูว่าผมโอ้โหกรอบเพชร enchant คุณผู้ชม เปลี่ยนเลยดิเอาล่ะได้ของดีมานะครับต่อดิต่อดิได้อะไรหรือเปล่าโอ้ รวยเลยอ่ะดูดิแบบนี้นะฮะแต่อย่าลืมว่ามีโชคดีก็ต้องมีโชคร้ายครับผม อันนี้จะโชคร้ายหรือเปล่าอุ้ยลืม มันอยู่บนบล็อกเนี้ย เอาเป็นตรงนี้แล้วกันขุดไปครับปุ๊บโอ้โห บล็อกเพชรคุณผู้ชมเราต้องขุดไหมเนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจนะเอามาตรงนี้มาตรงนี้ลองดูอีกครับได้เป็นอะไรอุปกรณ์เพชรครับผมรู้สึกแปลกๆอ่ะเราเจอแต่โชคดีเลยนะดูดิโอ้โหหมวก netherite เหรอใส่ดูดินี่เท่เลยฮะ มันจะมีโชคร้ายบ้างหรือเปล่ายังไม่มีเลย จัดมาดิโอ้โหโคตรแจ่มครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันอ๋ออย่างต่อไปเนี่ยอ๋อจะเป็นทองนะครับผมซึ่งจากวันนี้ไหนลองดูซิราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับผมบล็อกที่ต้องวางจะเป็น blackstone นะครับ โอ้โหอันนี้ต้องไป Nether หรือเปล่าเนี่ยเอาเป็นว่าลองเปิดก่อนแล้วกันไหนดูดิได้เป็นอะไรครับทองเหรอโอ้โหคุณผู้ชมดูดิฝนทองครับอือ เยอะจัดครับผมอุ้ยทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย รวยจริงอะไรจริงฮะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องไป Nether ครับผมเดี๋ยวสร้างเป็นตรงนี้แล้วกัน โอเคครับผมจังหวะนี้พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ต้องไปหาเป็น bastion อ่ะผมว่านะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเกือบตกลาวา bastion อยู่แถวนี้หรือเปล่า แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยเลยอาวุธเรามีเยอะนะครับ มาคุณผู้ชมบล็อกที่เราต้องการเนี่ยจะเป็นอันนี้นั่นเองที่มันมีสีทองอยู่นะครับผม ต่อไปปล้นกันเลยเราไม่ได้จะมาสู้เลยฮะ ต้องการแค่นี้ขุดไปครับขุดไปครับเออ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมาเปิดที่ตรงนี้แล้วกันนะครับวางไปครับผมแล้วก็ lucky block ทองครับไหนดูซิได้เป็นอะไรโห เป็นแบบว่าคทาแห่งพระเจ้าฮะอุ้ยมันดูเท่เหมือนกันนะเนี่ยความสามารถพิเศษก็คือคลิกขวาเพื่อ warp ไปได้นะครับผมและกด shift เพื่อยิงลำแสงสีทองและ drop ของ โอ พี นะครับอ่าเดี๋ยวลองก่อนคลิกขวาปุ๊บอ่า warp ได้แบบนี้เลยครับผมซึ่งกด shift เหรอปุ๊บอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว piglin ตายเหรอแล้วก็เอาไหนของ โอ พี ไหนดูดิโอ้มาแล้วคุณผู้ชมมี Ender Pearl ด้วยนะฮะบล็อก emerald ครับผมเอาอีกดิเอาอีกดิ อ่าตรงนี้แหละมาครับผมของ โอ พี มีอะไรอีกไหม อุ้ยอะไรเนี่ยหาเรื่องเหรอนี่โดนระเบิดไปเลยครับโอ้เก็บมาเก็บมา ซึ่งผมว่าเรากลับกันเลยดีกว่า ไฟแช็กครับผมจุดไป โอเคโอ้โหโผล่ในเหมืองอีกแล้วเหรอ ซึ่งทีนี้นะฮะเรามาเปิด lucky block สีทองเพื่อหาตังค์กันดีกว่าชุดเกราะทองเหรอมันจะดีหรือเปล่าโอ้โห enchant เนี่ยค่อนข้างดีเลยครับเปลี่ยนดีไหมนะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างครับผมอือหือของกินทองครับ อันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะโอเคลุยต่อ ของกินครับผมมีอะไรอีกไหมอุ้ยน้ำยาเหรอโอ้โหรู้สึกเมาควันเลยฮะอะไรวะเนี่ยเยอะจัดเยอะจัดโอเคครับผมมาอันนี้ อย่าบอกนะว่าฝนทองอีกแล้ว <laughs> อุ้ยมันจะเยอะนะเนี่ย มีอีกไหม ผลทองครับผมอืมของกิน ซึ่งโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว evil iron golem เหรอ อะไรเนี่ยยิงไปครับอุ้ยเจ็บปะระเบิดระเบิดเออ ระเบิด villager ตาย เอ๋ยโดนไปดิครับอะไรเนี่ย ไอพวกชั่วร้ายเหรออันนี้ดีกว่าเสกเป็นดินนะครับจบเลยครับผมอุ้ยเดี๋ยว มันไม่โดนเสกเป็นดินเหรอ งั้นโดนนี่แทนแล้วกัน <laughs> ตายเลยฮะซึ่งอย่างต่อไปนะครับ lucky block เพชรครับผมสองแสนจัดมาเลย เอาล่ะสิ่งที่เราต้องวางไว้เนี่ยคือบล็อก netherite เลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราสามารถหาได้จากอันนี้หรือเปล่าเนี่ย อ่า netherite นะครับมีไหมถ้าหาได้จะได้แบบปั๊มไปเรื่อยๆอ่ะ อ๋อนี่ไงมันก็มีอยู่นี่หว่า ขอเลยครับเราต้องการอ่าเก้านะครับผม ตอนนี้ได้มาสอง โอเคตอนนี้มีสิบเอ็ดแล้วนะครับครับตรงนี้เลยแล้วกันโอ้ของเต็มตัวไปหมดฮะเดี๋ยวก่อนนะครับเป็นบล็อกโอเค วางไว้ที่ตรงตรงนี้แล้วกัน ลักกี้บล็อกเพชรนะครับผมแล้วก็ขุดกันเลย เราก็จะได้เป็นที่ขุดนั่นเองฮะที่ขุดเพชรที่ดีขึ้นนะครับผม ไหนลองดูดิอ่ะคลิกขวาเลยแล้วกัน คลิกขวาไม่มีอะไรนะครับกด shift ครับผมโอ้โหเป็นการบอกว่าปล่อยที่ขุดเนี่ยขุดไปแบบนี้เลยนั่นเองโคตรเยอะฮะ ซึ่งถ้าผมขุดปุ๊บโอ้นี่ไงมันจะเป็นการแบบ ขุดห้าคูณห้าปะแล้วก็แร่เนี่ยกลายเป็นบล็อกครับผมอือหือโอ้ สุดจัดเลยนี่หว่าคุณผู้ชมต่อไปก็คือได้เวลาสนุกแล้วสิ ขุดไปเลยครับโอ้โห Notch apple เหรอไม่ได้เจอมานานนะครับขอลองกินหน่อยได้ไหม เอาล่ะจัด Notch apple ไปครับผมได้เอฟเฟกต์แบบโคตรเยอะโอเคต่อเลยมีอะไรอีกไหมครับ ที เอ็น ที ครับผมโอ้ยอันนี้โชคร้าย ระเบิดอย่างเยอะ ต่อด้วยนี้เลยครับ Evoker เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว raid มาปะเนี่ย ผมสามารถจัดการมันยังไงได้บ้างนะระเบิดไง ระเบิดไปครับเออ โดนก็ผม อะไรวะเนี่ยเยอะจัดเออ หรือหนีเลยดีมันเยอะนะครับผมนี่ดีกว่ามาที่โล่งมาที่โล่งโอเคเอาไปตรงนี้แหละขุดไปครับโอ้โหชุดเกราะ netherite ครับผม ได้เวลาเปลี่ยนเลยฮะโอเคอันนี้เนี่ยของจริงครับผมโอ้ยได้ได้ได้ มันตามมาเหรอตามมาแบบนี้ไม่ได้นะอะไรดีวะเนี่ยระเบิดมันไปแล้วกันเออ ตายโดนอันนี้เนี่ยต้องตายนะเหลืออีกสามบล็อกครับไหนดูซินอตแอปเปิลครับผมโอ้โหตอนนี้ผมโคตรรวยอ่ะ มาดิอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยบล็อกเพชรมันทำร้ายผมเหรอไม่ใช่แล้วแบบนี้อะไรวะเนี่ยบล็อกเพชรมีชีวิตน่ากลัว เฮ้ย โอเคต่อไปจะเป็นอันนี้นั่นเองครับกดไปครับผม โอ พี Potion เหรออือหือถ้าผมกินเข้าไป <laughs> ผมเป็นยอดมนุษย์ได้แน่เลย เอาเป็นว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วครับสำหรับ Lucky Block ขั้นสุดท้ายครับผมราคาหนึ่งล้านเลยนะ Legendary เหรอไหนดูซิ เป็นสีรุ้งอ่ะคุณผู้ชมซึ่งสิ่งที่เราต้องวางนั้นคือ beacon นั่นเอง โอ้งั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ Wither ครับผมมา วางไปแบบนี้เลยนะครับ เราต้องการ Nether Star นั่นเองผมจะใช้สิ่งนี้เนี่ยในการจัดการครับผม โดนแน่พลังของ Villager ครับผมยิงมันหุ้ยได้อยู่ได้อยู่เอาดิ ระเบิดมันขึ้นไปครับอือโดนโดน มันเจ็บอยู่นะเนี่ย โอเค อีกนิดเดียวครับโดนไปครับผมอุ้ยตายแล้วคุณผู้ชมนี่ไง Nether Star ของเราฮะ ถึงเวลาแล้วครับผมวางไปแบบนี้เลยได้มาเป็น beacon นั่นเองซึ่งนี่น่าจะเป็นไอเทมที่โหดที่สุดแล้วนะครับวางไปเลยครับผม Legendary Lucky Block นะฮะไหนลองดูซิมันจะได้เป็นอะไร เดี๋ยวก่อน <laughs> เป็นปืนเหรอลองเก็บมาดูดิผมไม่ต้องอ่านแล้วแหละมาคลิกขวาเลยครับผมเป็นการยิงแล้วก็โอ้โหมีบล็อกเพชรเนี่ยตกลงมาแบบนี้เลยฮะไม่ใช่บล็อกเพชรดิบล็อกสีรุ้งอ่ะ โอเคครับผมอันนี้น่าจะเป็นท่าโจมตีนะแล้วถ้ากด shift ปุ๊บยิงพลังได้นะครับ ไหนลองหน่อยพวกหมาเหรอยิงไปครับผม เจ็บหรือเปล่าอุ้ยตายเลยฮะ แล้วท่าเนี่ยอุ้ยอันนี้ก็แรงเหมือนกัน ซื้อมาเปิดเล่นสักสามบล็อกนะครับเพราะมันแพงมากเลยครับผมเอาเป็นตรงนี้แหละไหนดูซิ โชคดีหรือโชคร้ายโอ้โหโชคร้ายคุณผู้ชมได้ได้คาถาของเราวาร์ปออกมาโอเค รอดนะครับโอ้อะไรวะเนี่ยอ่ะบล็อกที่สองนะครับได้เป็นปีกเหรอโอ้ได้ปีกคุณผู้ชมใช้เลยดีไหมใช้เลยแล้วกันนะฮะมีพูมาด้วยโอเคบล็อกที่สามได้มาเป็นปีกแล้วได้ได้ได้ อุ้ยแต่ได้ตังกลับมางั้นลองซื้อเพิ่มก็แล้วกันนะครับจะมีของที่โหดกว่านี้หรือเปล่าขุดไปครับผมวิ่งนี้อะไรอ่ะ เอ็กซ์ พี เหรอโอ้โหเป็นร้อยสองร้อยเลย อะไรครับเนี่ยอันนี้เอาอีกแล้ววาร์ปออกมานะครับอ่ะมามามาได้เป็นอะไรครับผม รวมมิตรแร่ฮะอยากได้แร่อะไรเอาไปเลยครับผมเยอะจัดซึ่งผมว่าคาใจอะนะ ว่ามันมีอย่างอื่นอีกหรือเปล่าโอ้โห นี่ไงมันมีจริงๆด้วยนะ โอ้โหคุณผู้ชมดูกองทัพเวกดิเยอะเกินขออย่าเจอกันเลยดีกว่าไปดีกว่าครับ โอเคอันนี้อะไรอ่ะฮึบนี่มันเซตไปลุยมังกรนี่หว่า จากเซตที่เขาให้มานะครับก็ลุยเลยละกันครับผม stronghold ไม่ต้องหามันแล้ววางไปเลยนี่แหละโอเค ตัวพร้อมใจพร้อมนะครับไปกันเลย let's go เอาล่ะผมมีปีกครับผม <laughs> มีอันนี้อ๋ออาวุธเนี่ยใช้เป็นอะไรดีนะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใช้นี้บินก่อน อึ๊บ ผมว่า อยู่ที่พื้นน่าจะดีกว่า ของมันแบบต้องคลิกขวาเยอะอ่ะอ่าโอเคอันนี้นะครับลองยิงไปครับผมใช้ได้ผลหรือเปล่าระเบิดไปตรงนั้นเลยอุ้ยเดี๋ยว โดน Ender Dragon ด้วยนะ อะไรเนี่ย Enderman โดนไปดิโอ้โห ตายแล้วเหรอ ซึ่งถ้าผมยิงลำแสงปุ๊บพังไหม เหมือนจะพังนะฮะ ยิงไปดิเออ พังหมดเลยครับผมโหดเกินยิงลุง villager ขึ้นไปได้ไหมได้ไหมตุ้มอุ้ยได้อยู่นะ ยิงลุง villager อีกรอบหนึ่งครับ ระเบิด <laughs> โอเค ผมอยากขึ้นมาบนเนี้ยอู้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคได้อยู่ได้อยู่ เหมือนจะเหลือเป็นเสานี้ใช่ไหมยิงไปครับเสานี้แล้วก็ สองอันนี้เออ ส่ง villager ไปให้หมด <laughs> โอเคครับผมถือว่าเรียบร้อยเลย warp ลงมาอึ๊บ นี่นี่นี่กิน potion เด้อจัดไปครับโอ้โหสว่างครับผม <laughs> สว่างขึ้นทันตาเลย บอกเลยว่าเอ็งไม่รอดแน่ยิงลำแสงไปก่อนเลยครับ เจ็บหรือเปล่าฮะเออ แถบด้านบนมันบังอ่ะเอาเป็นว่าใช้ปืนนี้แล้วกันเนาะคลิกขวาไปครับ มีบล็อกระเบิดลงมาครับผมเออระเบิดมันไปเลยตายไหมตายไหมหุ้ยตายคุณผู้ชมตายตายดูดิแรงจัดนะครับอือ อีกรอบนึงอีกรอบนึง ได้หรือเปล่านี่ไงยิงไปครับผมเรียบร้อย พลังของปืนสีรุ้งนะครับ ปืนระดับ legendary เลย โอเคกลับกันดีกว่า โอ้ผ่านอะไรมาเยอะจริงเลยฮะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ถ้าใครเนี่ยชอบ Lucky Block ไหนมากที่สุดนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย ส่วนตัวแล้วผมชอบมันสีรุ้งที่สุดเลยฮะ พลังมันแบบโคตร โอ พี อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ